ใบแบบนี้แลนะ้วจะมีลักษณะแบบนี้เลยจะเป็นแบบมีลายน้ำเนาะเป็นใบ okay, ก,กูจะได้เรื่องไว้ในโลกของความฝันและต้องมาเจ็บช้ำบนโลกของความจริงกูมีเหตุผลแต่ว่าในบางครั้งกูก็ไม่มีมันก็ทําในบางสิ่งโอเคเนาะก็สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่่องเผือกซาแชนแนลอีกเซนเคยเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เห็นกันโดดแล้วเนาะซึ่งบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปขาเวียกแน่แล้วก็บวดแน่ ซึ่งไม่ตู้ก็เสียเนาะก็เลยได้บวชเลยว่มีเวลาแฮดคลิปแต่ว่ามื่อนี้เขามีเวลาแฮดคลิปแล้วเนาะเขาจะมาแฮดคลิปเกี่ยวกับเรื่องเงินจีบลาวเนาะจะเป็นแบบใบออกไม้เนาะเป็นแบบนี้เลยเนาะจะเป็นใบอะสเตรเลยเป็นใบสาวพันและใบสิบพันเนาะส่วนอีกใบห้าสิบพันออกไม้และใบ,บละเสร็เดี๋ยวเราไปเบิ้งที่หลังเนาะ ว่ามีข่าวกระแสออกมาเนาะมาจะเปิดผลิตภัณฑ์ธานาบัตรใหม่เนาะเป็นไปห้าสิบพันและใบละแสนสิ่นอทาเบ่งเลยเนาะตอนนี้เฮามาเบ่งรายละเอะียดเงินสองใบนี้ก่อนเนาะโอเคมาเบ่งกันเลยโอเคเนาะเฮาก็มาเบ่งกันเลยเนาะปเป็นใบแบบนี้เลยเะจะมีลักษณะแบบนี้เลยเป็นแบบมีลายน้าเนาะเป็นใบ พันก็จะมีลายน้ําแบบสิซึ่งแตกต่างกับใบเก้าหลายใบเก้าจะบมีลายน้ำกับลักษณะมันจะเป็นใบใหญ่กว่าเนะมันบ่เท่ากันเลยเนาะความแตกต่างกัน,กนประมาณนี้ซึ่งท่านกาสอนเพิ่นจะยับมาจาก เบื้องซ้ายมาเบื้องขวาในหนึ่งเนาะจะเป็นรูปใหญ่ขึ้นตัวหนังสือก็จะลุล่มๆเนาะจาเบืดหึงนี่แบบแบบหึงนี้จะมาบิลุม่มกรบส่วนตัวหนังสืออยู่นี่จะเป็นแบบนี้เสียงมาเบืงฟังกับด้านบน จะเป็นแบบสีเลยเนาะความแตกต่างเงินใหม่และเงินเก่าแตกต่างกันเลยหนึ่งเนาะสิ่งเปลืองเปลืองทรายเปลืองขวบมือเนาะจะบ่มีลักษณะแบบสีแล้วก็ใบนี้กับบ่คือใบ,บนี้เนาะจะเป็นแบบกันการเอาสิเลยใแบบสาวพันเนาะเาจะมาเบิ่์ใบสาวพัน ใบสาพันก็จะมีลักษณะเป็นลายน้ำให้กันนะเนอะจะมีเลยและส่วนใบเก่าเขาจะบม่บมีใบบ่มีลายน้ำเนาะก็มุ้ของท่านเกนก็จะย้ายมาคือเนานะแต่ว่าใบสาพันใบเกนะ่าเนาะจะเป็นจะมีลักษณะเป็นแบบนีนะ้เนาะแต่ตัวน,นี้จะลงมาพี่ ตัว <hi> เล็กอะคือกันเนาะกับใบสิบพันจะรงลุ่มกันกลับดานมาเนาะจะเป็นตัวสีแดงลักษณะเดียวกันกับใบสิบพันกินี่เนาะแล้จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นอันหุ้มตัวใหญ่เนี่เนาะบหุ้มว่าสัญลักษณ์เจ้ากำยานเนี่ยแล้วกับใบเนี้ยจะบูคือเนาะ เป็นแถบไหลหล,ลงมาเลยเนาะ,ะสว่วนมุกมันกน็น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหน่อยนึงเนาะจะเป็น,ปน,ปนตัวนี้จะเป็นซูมจะมุกไกลๆเนาะเดินไปนี่ก็จะเก่าหน่อยนึงเก่าหน่อยนึงเก่าหลายเลยมุกใบหนึ่เนาะซึ่งใบไม้เขาจะเป็น,น,น,ซ,ปนซูมออกมาเนาะมีเขื่อน กันแมวอาซูมเขาไกลๆเนาะโอเคมัน okay. จะมีเพิ่มเติมเป็นใบสองพันเนาะใบสองพันกีบเป็นใบสองพันกีบตัวเก่าและใหม่ส่วนตัวนี้จะเป็นใบใหม่เนาะแล้วตัวนี้จะเป็นใบเก่าซึ่งผลิตนำไส้จะปีปี1หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะ เป็นแบบนี้เลยลักษณะแบบุคายคือกันเนาะบุคืลกันเลยซึ่งใบสองพันไม้จะเป็นลักษณะสั้นก่อนและมีลักษณะกว้างก่อนเนาะส่วนหูจะมีความแตกต่างกันเป็นแบบว่าตุกเก้จะเป็นหูพทาทรวงเงินจันทร์กนเนาะ ไรส่วนใบไม้แต่จะเปลี่ยนแบบห่อผักแก้วเนาะครับดานมาเนาะจะเปลี่ยนแบบนี้เลยเป็นเครื่นนอนไฟฟ้านะคือกันแต่ว่าใบไ,ไม้เราจะโบหินโบมีแบบนี้เนะาะแล้วก็ตัวนี้สัญลักษณ์แบบนี้ก็จะโบมีแล้ว ตัวเลก็กมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เลยแล้วก็เทียมน,นี่เปลี่ยนแปลงจากตัวนี้โอเคส,ส่วนใบสองพันไมเขาจะจะมีลายน้ำคือแบบใบสี่พันและสามพันเนาะจะเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลยตัวหนังสือสองพันกิโลโอเค แล้วเขาจะอธิบายใบห้าสิบพันที่กำลังจะเหยอะเอาใหม่เนาะ,ะเป็นแบบนี้เลยซึ่งใบละเสร็จเนาะเป็นแบบนี้จะมีลายน้ำเนาะใบห้าสิบพันเขาจะพอมีรีวิวตัวเก่าให้เบิ้งกันเนาะเราจะเอาใบใหม่มาให้เบิ้งถ้าเป็นไซต์เปิดไซต์เห็นไซต์เนาะให้นน้ำไซต์ เอากะจะเอามาเห็ดให้เบื้งถ้าเบิ้งกันเลยเนาะเพราะว่าฮูอาจาะ 50, ะจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับใบกระเสดหรือใบห้าสิบพันออกใหม่เนาะจะเป็นมุมแบบสีถ้าเบิ้งกันเลยเนาะว่าจะเป็นแบบใด๋ีเาจะเอามารีวิวให้เบินน้งเนาะโอเคสำหรับเงินเฮากะมีเพิ่มเติมกับใบห้าพันจะเป็นลักษณะสี่ส เพื่อนก็นยังหมดหันเลยมีแผนออกมาเฮ็ดใบใหม่้แค่นาะถ้าเบิ่งกันว่ามันจะออกมาเป็น,นแบบใบหางคใหม่ถ้าเป็นเฮ็ดออกคำไม่เนาะโอเคถ้าเบิ่งอะไรโอเคเนาะในการรีวิวนในครั้งนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากเสริมแต่งก็สามารถ คอมเม้นต์ลงได้เนาะถ้ามาักคลิปแบบซิกกะกดไลค์กดแ like, ร์กดติดตามเพื่อบอกหาคลิปใหม่ในการรีวิวเงินขั้งต่อไปเนาะเป็นใบละแสนได้ไปห้าสิบพันเนาะและส่วนคลิปอื่นๆเราจะพยายามเหตุคลิปลงเนาะแต่ว่าตอนนี้เรากะกิดเวียกอยู่หลายเติบเนาะซึ่งวามากันเนาก็จะได้เหตุคลิปลงเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปก่อนเนาะบ๊ายบายกูเจอได้เรื่องว่าในโลกของความฝันและต้องมาเจ็บช้ำบนโลกของความจริงกูมีเหตุผลแต่ว่าในบางครั้งกูก็ไม่มีมันก็ทำในบางสิ่ง